สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการเพิ่มบัญชี rumail ลงไปในเครื่องนะคะ หรือว่าลงไปในแอป gmail นะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่มีแอป gmail ในเครื่องนะคะ ก็สามารถโหลดที่ App Store หรือ Play Store ได้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว M ตัวนี้บนขวาสุดเห็นไหมคะก็คลิกเข้าไปถ้ามีแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ และสังเกตมุมบนขวานะคะ จะเห็นว่ามีตัว P อยู่ซึ่งเป็นชื่อของพี่นะคะ น้องก็สามารถคลิกไปที่ตัว P นี้ มันก็จะมาโชว์หน้าจอหลักตรงนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มบัญชีอื่นลงไปได้ที่จะเป็นรูปคนและมีเครื่องหมายบวก คลิกเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้เราคลิกคำว่า Google นะคะ เนื่องจากว่า rumail เข้าไว้กับบัญชีของ gmail นะคะ พอเราคลิกคำว่า Google เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่รหัส ให้เราใส่ username ของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัสนักศึกษาไป แล้วก็ตามด้วยนามสกุล rumail.ru.ac.th นะคะ บางคนเข้าไม่ได้ เพราะว่าใส่นามสกุลไม่ครบนะคะ จากนั้นป้อนรหัส 8 ตัวที่ระบบให้มานะคะ แต่บังเอิญของพี่นี่สมัครไปแล้วนะคะ พี่ก็เลยใส่รหัสที่พี่ตั้งค่าไว้แล้วนะคะ เมื่อเราป้อนรหัสตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันจะให้เราเข้ามาเปลี่ยนรหัส เปลี่ยน password ของเรานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยน password ไปได้ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทีนี้บัญชี rumail ของเราก็จะผูกไว้อยู่ในแอป gmail ของเราแล้วนะคะเมื่อเราคลิกไปที่สีเทาด้านบนอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีบัญชี rumail ปรากฏอยู่แล้วนะคะ เราสามารถสลับบัญชีได้นะคะ อันนี้ก็คือบัญชี rumail ของพี่นะคะ และชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากมันผูกกับระบบของ rumail นะคะ มันก็เลยจะปรากฏชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษของเราให้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ